ไปเลย สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ พุงปลาช่อนมะละกอห่ามค่ะ
Clear River
วันนี้นะคะเคียจะแกงส้มพุงปลาช่อนมะละกอนะคะ ไปชมกันเลยค่ะนะคะ วันนี้มะละกอห่ามค่ะพุงปลาช่อนค่ะพริกแกงส้มค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำปลาค่ะผงนัวหรือผงชูรสน้ำตาลค่ะ พอเลยนะคะ น้ำลงไปหนึ่งลิตรค่ะ พริกแกงส้มหนึ่งขีดค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำมะขามนะคะห้าช้อนแกงค่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนกาแฟ เอ้ยน้ำตาลหนึ่งช้อนแกงผงนัวและผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ น้ำปลานะคะสองช้อนแกงค่ะ แกงเดือดแล้วนะคะพุงปลาช่อนค่ะ ครึ่งกิโลค่ะ ใส่ลงไปเลย พุงปลาสุกแล้วนะคะมะละกอค่ะหนึ่งลูก ใส่ลงไปเลย สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นะคะเพื่อนๆ แกงส้มพุงปลาช่อนมะละกอห่ามค่ะ ลองไปกินแกงกินกันดูนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย